สวัสดีครับ พบกับผมเคบิลลี่ เราคงรู้กันดีกับปัญหาการใช้ลิฟต์ของนักศึกษาภายในตึก 15 ซึ่งมีความล่าช้าและเสี่ยงต่อการตกของลิฟต์ เพราะลิฟต์ของตึก 15 ค่อนข้างเก่า และการเรียนการสอนของนักศึกษาภายในตึก 15 มีจำนวนมากพอสมควร แต่ลิฟต์มีจำนวนแค่ 2 ตัว วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ปัญหาเกี่ยวกับการใช้ลิฟต์ของนักศึกษาภายในตึก 15 ตามกันมาเลยครับ และนี่คือบรรยากาศหน้าลิฟต์ภายในตึก 15 วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาที่ใช้ลิฟต์กันครับ โทษนะครับ ลิฟต์มีความเพียงพอต่อการใช้งานหรือไม่ครับ
อ๋อผมว่าลิฟต์มีไม่พอครับลิฟต์มีแค่สองตัวครับไม่พอการใช้งานของคน
ครับแล้วรู้สึกกังวลไหมครับ
กังวลครับเพราะว่าลิฟต์มันมีน้อยครับแล้วนักศึกษามีเยอะ
ครับ แล้วมีความคิดเห็นยังไงครับ แล้วจะฝากอะไรถึงผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
ถ้าเพิ่มลิฟต์ได้ก็ดีครับเพราะว่าลิฟต์มันน้อยมาก
ครับผมขอบคุณครับ ลิฟต์พอกับการใช้งานหรือไม่ครับ
อ๋อคิดว่าน้อยไปนะคะแบบมันมีแค่สองตัวแล้วแบบคนจะใช้งานก็แบบก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลารีบอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ทันนะ
ครับแล้วกังวลไหมครับกับการใช้ลิฟต์
กังวลค่ะว่าลิฟต์ค่อนข้างจะเก่าอะไรเงี้ย
แล้วกลัวตกไหมครับ
กลัว
แล้วมีความคิดเห็นยังไง แล้วจะฝากอะไรถึงผู้ที่ดูแลบ้างครับ
ก็อยากให้ตรวจสภาพลิฟต์บ่อยๆนะคะว่าการใช้งานนี้ยังใช้มีประสิทธิภาพอยู่มากน้อยเพียงไหนค่ะ
ครับขอบคุณครับ ลิฟต์พอไหมครับกับการใช้งาน
ก็พอครับ พอ แต่ว่าไม่ค่อยมีมาตรฐานความปลอดภัยเท่าไหร่
ครับแล้วกังวลไหมครับกับการใช้ลิฟต์
กังวลครับกังวลเรื่องไฟดับ
กลัวตกใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับกลัวค้าง
แล้วมีความเห็นจะฝากอะไรถึงผู้ที่ดูแลบ้างครับ
อ๋อดูแลเรื่องไฟของลิฟต์ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เท่านั้นครับ
ครับผมขอบคุณครับ ก็มีอาการกระตุกกระตุกของลิฟต์นิดหน่อยครับ เมื่อกี้ก่อนเข้ามาอาจารย์ก็บอกว่าลิฟต์ตัวนี้ค้าง สำหรับวันนี้เราก็ได้รู้ความคิดเห็นของนักศึกษาที่ใช้ลิฟต์ภายในตึก 15 กันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องมาดูแลในเรื่องนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ